ในเมื่อคุณให้นิยามสิ่งนั้นว่าเป็นหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ คนก็งงเป็นธรรมดาซอฟต์พาวเวอร์มันมาได้หลากหลายรูปแบบแต่ จุดจบของมันต้องเป็น สถานะ การเมืองของประเทศเราบนเวทีโลกศักยภาพที่จะมีเสน่ห์โน้มน้าวให้ประเทศอื่นๆทำตามเรานี่คือจุดเป้าหมายของซอฟต์พาวเวอร์ถ้าไม่ไปถึงตรงนั้นมันก็ไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ ต้มยำกุ้ง ผัดไทยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสินค้าที่สามารถได้รับประโยชน์ จากการทำซอฟต์พาวเวอร์ได้ จุดเริ่มต้นของปัญหาก็คือสมมตินะครับ การประกาศว่ามีนโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งในคำอธิบายเท่าที่ผมฟังนะครับผิดถูกช่วย แก้ให้ด้วยที่ผมทำก็คือนัยยะความเป็นจริงก็คือการทำนโยบายว่าแต่ละครอบครัวนะจะต้องมีบุคคลอย่างน้อยบุคคลหนึ่งที่มีทักษะศักยภาพอะไรพิเศษขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง ซึ่งถ้ามันเป็นหลักการแค่นี้หนึ่งครอบครัวหนึ่งศักยภาพผมว่ามันน่าสนใจ ผมว่าเฮ้ยผมเปิดใจว่ามันเป็นไปได้ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแต่ในเมื่อคุณให้นิยามสิ่งนั้นว่าเป็นหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ คนก็งงเป็นธรรมดาโดยเฉพาะคนที่ศึกษาเรียนรู้เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็ต้องเอ๊ะมันไม่ใช่นี่เพราะฉะนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นของความไม่เข้าใจความเข้าใจไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับรัฐบาลผมเชื่อว่าก็คือการสร้างความเข้าใจกันใหม่ ว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร according to Joseph Nye ไม่ใช่ according to นายก นางขอ นายสอ นางจออะไรก็ว่าไป คือถ้าเราแต่ละคนมีนิยามไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถที่จะร่วมกันสร้างมันได้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับตัวอย่างการเมืองหน่อย ประชาธิปไตย แก่นแท้ก็คือ1คน1เสียงนี่คือความเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะรวยหรือจนไม่ว่าคุณจะอนุรักษ์นิยมหรือเสรีนิยม1คน1เสียงแต่ถ้าหากโลกนี้มีการให้นิยามบิดเบือนไปว่าประชาธิปไตยคืออะไร บางแห่งในโลกเราอาจจะมีประชาธิปไตยแบบ1คน1เสียงแต่250สวหรือ1คน1เสียงถ้าคุณคนต่างจังหวัดแต่ถ้าคุณเป็นตัวคนกรุง1คน2เสียงอะไรแบบนี้และผลลัพธ์คืออะไรผลลัพธ์ก็คือความเละเทะมั่วไปหมดซึ่งทำให้ประเทศไทยอยู่ในสภาพปัจจุบันและมันจะสืบทอดไปในอนาคต เช็คเช่นเดียวกันซอฟต์พาวเวอร์ก็คือซอฟต์พาวเวอร์นิยามมันชัดเจนอยู่แล้ว วิธีทำมันชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าเราอยากจะมีซอฟต์พาวเวอร์เราก็ทำซอฟต์พาวเวอร์อย่างที่มันเป็นความจริง แต่ถ้าหากเราไปบิดเบือนมัน และเรามานั่งทะเลาะว่ามันคือ 1 2 3 4 สุดท้ายแล้วเราก็เดินวนอยู่ที่เดิม และสุดท้ายแล้วเราก็จะเสียงบประมาณ เสียเวลาที่เป็นมูลค่าไม่รู้นับกี่พันกี่หมื่นกี่แสนล้าน กับสิ่งที่มันไม่ใช่ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องปักหมุดใช่ไหมฮะจะมาที่มติชน เอาพูดง่ายๆ ถ้าเราปักหมุดว่าเราจะไปเชียงใหม่ แต่ว่าเราเขียนไปใน Google Map ว่าสุไหงโกลก สุดท้ายแล้วเราตื่นขึ้นมาอีก 10 ชั่วโมง เราก็ไม่ได้ไปถึงจุดเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เราไม่จำเป็นต้องตรงกันซึ่งกันและกันหรอก เราเอาให้ตรงกับความเป็นจริงที่ซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร และถ้าสิ่งที่เราอยากจะทำมันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์เราก็ไปทำอย่างอื่น แต่ถ้าเราอยากจะทำซอฟต์พาวเวอร์นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ตามที่โจเซฟไนได้อธิบายไว้ ตามที่อเมริกาทำอย่างประสบความสำเร็จ เกาหลีใต้ประสบความสำเร็จ ญี่ปุ่นประสบความสำเร็จและอื่นๆ จุดเริ่มต้นของปัญหาก็คือสมมตินะครับ การประกาศว่ามีนโยบาย 1 ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งในคำอธิบายเท่าที่ผมฟังนะครับผิดถูกช่วยแก้ให้ด้วยที่ผมทำก็คือนัยยะความเป็นจริงก็คือการทำนโยบายว่าแต่ละครอบครัวนะจะต้องมีบุคคลอย่างน้อยบุคคลหนึ่งที่มีทักษะศักยภาพอะไรพิเศษขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง ซึ่งถ้ามันเป็นหลักการแค่นี้หนึ่งครอบครัวหนึ่งศักยภาพผมว่ามันน่าสนใจ ผมว่าเฮ้ยผมเปิดใจว่ามันเป็นไปได้ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแต่ในเมื่อคุณให้นิยามสิ่งนั้นว่าเป็นหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ คนก็งงเป็นธรรมดาโดยเฉพาะคนที่ศึกษาเรียนรู้เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็ต้องเอ๊ะมันไม่ใช่นี่เพราะฉะนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นของความไม่เข้าใจความเข้าใจไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับรัฐบาลผมเชื่อว่าก็คือการสร้างความเข้าใจกันใหม่ ว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร according to Joseph Nye ไม่ใช่ according to นายก นางขอ นายสอ นางจออะไรก็ว่าไป อย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าซอฟต์พาวเวอร์มันไม่จำเป็นต้องขนาดถึงอเมริกาเพราะเขาเป็นมหาอำนาจซูเปอร์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์มันมาได้หลากหลายรูปแบบแต่ จุดจบของมันต้องเป็น สถานะ การเมืองของประเทศเราบนเวทีโลก ศักยภาพที่จะมีเสน่ห์โน้มน้าวให้ประเทศอื่นๆทำตามเรา นี่คือจุดเป้าหมายของซอฟต์พาวเวอร์ถ้าไม่ไปถึงตรงนั้น มันก็ไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ทีนี้หนทาง มันจะเป็นยังไง หนทางมันจะคืออะไร เราก็จะต้องดูก่อนว่าภายในประเทศเรานั้น เรามีศักยภาพอะไรที่สามารถที่จะส่งออก และให้ชาวโลกลุ่มหลงได้ คำว่าชาวโลกลุ่มหลงหมายความว่ายังไง มันไม่ได้หมายความว่าชาวต่างชาติมาเที่ยวในประเทศไทยและไปลอยกระทง แต่ในประเทศเขาไม่ได้มีพิธีลอยกระทง มันไม่ใช่ว่าชาวต่างชาติมาประเทศเรา และไปดูเทศกาลบ้องไฟ แต่ประเทศเขาไม่ได้จัดเอง นะมันต้องเป็นการที่เราส่งออกไปแล้ว และประเทศอื่นๆเนี่ยทำตามในประเทศของเขา โดยคนที่เป็นชาวต่างชาติ ไม่ใช่คนไทยที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะมันจะต้องลุ่มหลงขนาดนั้น และความลุ่มหลงอันเนี้ย มันก็จะต่อยอดกับแบรนด์เศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราส่งออก ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ละกันสิ่งที่ผมก็ศึกษามา สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คืออุตสาหกรรมหนังที่เป็น Y Series ที่เป็น Boy Love Series เพราะอะไร เริ่มต้นก่อน เรามีจุดเป้าหมายอย่างน้อยที่สุดทางรัฐบาล และก็ทางกทมเองด้วยคุณชัชชาติ มีจุดเป้าหมายชัดเจนว่าจะปักธงให้กรุงเทพและประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของ Pride Parade ของชาว LGBTQ ผม support มากสนับสนุนเป็นนโยบายที่ทะเยอทะยานมาก และผมชอบมาก ทีนี้ถ้าเราจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เราจะต้องทำซอฟต์พาวเวอร์ยังไง จุดเป้าหมายของซอฟต์พาวเวอร์ก็คือประเทศไทยในสายตาของชาวโลก เขาต้องมองเราและให้ความเชื่อมั่นว่าเราเป็นประเทศที่ยืนหยัดกับความเท่าเทียมของเพศสภาพ เราต้องเสรีนิยมอย่างมากเท่าเทียมเรื่องเพศสภาพ ถ้าเขามองเราอย่างนั้นน่ะเรามีโอกาสที่ทำให้ World Pride Parade ของประเทศไทยนั้นเป็นระดับโลกได้ เพราะฉะนั้นในการสร้างตรงนั้นก็คือกลับมาอุตสาหกรรม Y Series ณตอนนี้ Y Series ของไทยเป็นที่นิยมในภูมิภาคนี้ เป็นที่นิยม ในประเทศจีน เป็นที่นิยมที่อเมริกาใต้ด้วยซ้ำไป ถามว่าทำไมอเมริกาใต้ เพราะอเมริกาใต้เป็นแคทอลิก ตามศาสนาแล้วเขาไม่ได้มีกฎหมายบังคับห้ามนะครับ แต่ว่าตามศาสนาแล้วเขาจะไม่ค่อยนั่นกับเรื่อง LGBTQ แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นศาสนาไหนอยู่ที่ไหนในโลกนี้ คุณก็มีชาว LGBTQ และอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ชอบดูซีรีส์ Y Love แต่เขาก็ดู เพราะฉะนั้นเรามีตรงนี้อยู่แล้ว และประเทศอื่นๆ ไม่ค่อยมีสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีตรงนี้อยู่แล้ว และถ้าเราผลักดันอย่างเป็นกิจจลักษณะให้ซีรีส์ Y Series ของเราเนี่ยดังระดับโลก ให้นักแสดง Y Series ของเราเนี่ยเป็นเซเลบระดับโลก และนักแสดงที่เป็นเซเลบระดับโลกของเรานั้น Push สินค้าที่เป็นแบรนด์ไทย แฟชั่นที่เป็นแบรนด์ไทย เครื่องสำอางที่เป็นแบรนด์ไทย หรือว่าจะเป็น gadget สมาร์ทโฟนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบรนด์ไทย และด้วยความที่ชาวโลกลุ่มหลงเซเลบคนนี้ เขาก็จะมองว่าคนนี้ใช้แม่งต้องดี มันต้องเท่ มันเชื่อมั่นได้ และนี่มันก็จะต่อยอดกับแบรนด์ไทยในเศรษฐกิจ ดังนั้นเมื่อเรามีทั้งวัฒนธรรมและเศรษฐกิจที่ชาวโลกติดตามและลุ่มหลงแล้ว สถานะทางการเมืองบนโลกของเราเรื่อง LGBTQ เรื่องเพศสภาพมันก็จะมีศักยภาพ แต่ทุกสิ่งนี้มันก็จะทำไม่ได้ ถ้า อย่างน้อยที่สุดสมรสเท่าเทียมยังไม่ผ่าน เพราะฉะนั้น นี่คือ การต่อยอดทั้ง 3 ปัจจัยเพื่อสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทย ซึ่งเราสามารถทำได้เกี่ยวกับ Y Series ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ระดับอเมริกา ไม่ใช่แม้กระทั่งระดับเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่น แต่มันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างมูลค่าให้กับประเทศไทยได้อย่างมากมายมหาศาล พวกนี้คือสินค้า พวกนี้คือผลิตภัณฑ์ ใช่ไหมไม่ใช่ไหม เราต้องวิเคราะห์กันว่า มันจะต่อยอดไปสู่สถานะทางการเมืองของประเทศไทยบนเวทีโลกได้ยังไง เท่านั้นเอง ต้มยำกุ้ง ผัดไทยทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นสินค้าที่สามารถได้รับประโยชน์ จากการทำซอฟต์พาวเวอร์ได้ สมมุติใน Y Series ของเรา ทุกเรื่อง พระเอกใครก็แล้วแต่กินอยู่นั่นแหละต้มยำกุ้ง กินอยู่นั่นแหละ และชาวโลกก็นั่งดูโหมันกินต้มยำกุ้ง กินต้มยำกุ้ง แล้วก็มันอร่อยว่ะ มันน้ำลายไหลว่ะ อยากไปกินต้มยำกุ้งแม่ง ร้านอาหารไทยในประเทศนั้นอยู่ตรงไหนไปสั่งต้มยำกุ้ง มาประเทศไทยไปกินต้มยำกุ้ง สินค้าที่เราส่งออกผงต้มยำอะไรก็แล้วแต่ส่งต้องไปซื้อ และถ้าเรามีอุตสาหกรรมที่เป็นแบรนด์ไทยเกี่ยวกับต้มยำกุ้ง ก็ได้รับประโยชน์ตรงนั้น เพราะฉะนั้นต้มยำกุ้งหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะได้รับประโยชน์ในขบวนการของซอฟต์พาวเวอร์อันนี้ แต่ไอตัวต้มยำกุ้งหรือผัดไทยมันไม่ได้เป็นตัวที่จะนำให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็น ประเทศที่มีสถานะที่ powerful บนเวทีโลก แต่มันจะได้รับประโยชน์ มันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ถ้าชุดไทย ขายได้ดิบดีที่ชอมซาลิเซที่ฝรั่งเศส ที่นิวยอร์ก ที่บัวโนสแอเรส ที่ไนโรบี ที่ซิดนีย์
เพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือซอฟต์พาวเวอร์อะไรคือสินค้าถูกไหมคะ
ถูกต้องครับซอฟต์พาวเวอร์มันไม่ใช่สิ่งที่เราจับต้องได้
มันเป็นนามธรรม
มันคือกระบวนการ มันเป็นนามประธรรม แต่แทบทุกสิ่งทุกอย่างสามารถได้รับผลประโยชน์จากการทำซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมฮะ ถึงแม้ว่าเราสามารถขายชุดไทยได้ทั่วโลกเป็นแบรนด์ไทยด้วย แต่มันก็แค่เป็นขั้นตอนของวัฒนธรรมและเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ต่อยอดไปที่การเมืองเพราะฉะนั้นเองนั่นแหละชุดไทยมันเป็นส่วนหนึ่งส่วนประกอบอยู่ดี มันไม่มีสินค้าใดสินค้าเดียวที่จะนำไปสู่ซอฟต์พาวเวอร์ได้แต่ทุกสินค้าทุกผลิตภัณฑ์สามารถได้รับประโยชน์จากซอฟต์พาวเวอร์ได้ ทางออกและไม่มีทางอื่น <laughs> ก็คือ รัฐบาลมีความรับผิดชอบ ที่จะนำสังคมนำประเทศชาติเพราะฉะนั้นคุณจะนำประเทศไทยไปทางไหน คุณจะนำประเทศไทยไปสู่ขั้นแรก หลักการและความหมายของซอฟต์พาวเวอร์ที่ถูกต้องหรือคุณจะนำสังคมประเทศไทยไปสู่หลักการและความหมายของซอฟต์พาวเวอร์ที่บิดเบือนณตอนนี้มันมีสองทางณตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าไปทางไหนและณตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์คืออะไรผลลัพธ์ก็คือว่าเรื่อง soft power ก็กลายมาเป็นประเด็นถกเถียงกันใน X ได้ตลอดเวลา hashtag กันไป hashtag กันมาเพราะอะไรเพราะสุดท้ายแล้ว เราเอง ในฐานะสังคมในฐานะประเทศยังไม่สามารถที่จะเข้าใจร่วมกันได้เลยว่า soft power คืออะไรเพราะฉะนั้นถ้าตัวเราเองยังไม่สามารถที่จะเข้าใจร่วมกันได้เลยว่า soft power คืออะไรและเราจะเอาอะไรไปทำ soft power ผมเชื่อว่า คุณต้องเตสิ่งที่เขาพูด มันเป็นเรื่องโอเค ถ้าเขาไม่เข้าใจว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรผมว่ามันไม่เป็นไร เพราะว่าคนส่วนมากก็ไม่เข้าใจนะเขาก็แค่พูดตามความเป็นจริงเขาไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจแต่ เขาจะมีบทบาทสำคัญอันมาก ในการส่งออก หนังจากอุตสาหกรรมของเราสู่โลกภายนอกถ้าเขาพูดว่าเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เราควรจะทำก็คือสร้างความเข้าใจ สร้างความเข้าใจเพราะว่าถ้าคุณต้องเตถ้าคุณต้องโทษทีครับคุณต้องเตเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะยิ่งง่ายขึ้นทำได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นณตรงนี้บทบาทของรัฐบาลก็คือนั่งคุยกับคุณต้องเตคุยกันว่าให้เข้าใจว่ามันคืออะไร แต่ คำถามแรกรัฐบาลเข้าใจถูกหรือยังว่ามันคืออะไร ผมจะกลับไปที่โจเซฟนายหนึ่งนั่นแหละโจเซฟนายพูดว่าบทบาทของรัฐบาลนั้นอย่าเยอะ อย่าเยอะแต่เขาพูดในบริบทของอเมริกาซึ่งค่อนข้างที่จะมี โครงสร้างที่เสรีอยู่แล้วทั้งในอุตสาหกรรมบันเทิงและโครงสร้างเศรษฐกิจโดยทั่วไป แต่ทีนี้เข้ามาในบริบทของประเทศไทย ผมก็ยังเชื่อว่ารัฐบาลใหญ่เยอะ แต่สิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือการปลดโซ่ ที่ล่ามเราเอาไว้นั่นก็คือ และนี่เป็นสิ่งที่ทางแท็กก้าของรัฐบาลกำลังทำอยู่ ซึ่งผมสนับสนุนอย่างเช่น คุณต้องไปปฏิรูปกองเซ็นเซอร์ ใช่ไหมครับ เท่าที่ผมเข้าใจมีคนในวงการหนังเล่าให้ฟังว่าเวลา มีคณะกรรมการเซ็นเซอร์เนี่ยหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยจะมีตัวแทนจากตำรวจ จากกองทัพ จากสถาบันสงฆ์ ทีนี้ผมพูดได้เลยว่าทั้งตำรวจ ทั้งทหาร ทั้งพระสงฆ์มีบทบาทสำคัญมากในสังคมไทย แต่บทบาทนั้นไม่ใช่ชี้ว่าหนังเรื่องไหนดูได้ เรื่องไหนดูไม่ได้ซีนไหนต้องลบซีนไหนต้องปรับอันนั้นไม่ใช่บทบาท สิ่งนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่รัฐบาลต้องทำและมันเป็นอำนาจของรัฐบาลฝั่งเดียวที่สามารถทำได้ คือปลดโซ่ออกไป พิจารณาพรบทั้งหลายแหล่เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมกับหนัง และดูว่าอะไรมันเป็นกำแพง อะไรมาเป็นโซ่ที่ล่ามไว้ ผมขอเสนอณที่นี้เลย ถ้าอะไรเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม ถ้ามีประโยคว่าศีลธรรมอันดีของประชาชนชาวไทย ลบออกไปได้เลย ต้องปลดพันธนาการอันนั้น เพราะนั่นคือโล่ที่ ล่ามความคิดของเราเอาไว้ นี่คือตัวอย่างอันหนึ่งที่ต้องทำ อีกตัวอย่างอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเราจะให้อุตสาหกรรมหนังนั้นเบิกบาน มีเสรีไปได้สุด limit โครงสร้างของธุรกิจตรงนี้ก็ต้องแก้ ใช่ไหมฮะเรามีทุนใหญ่ผูกขาดทั้งค่ายหนัง และโรงหนัง เพราะฉะนั้นหนังเล็กๆ หาที่ยืนยาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปแก้ เพื่อให้มันเปิดเสรีได้อย่างครบวงจรในอุตสาหกรรมหนังของประเทศไทย แต่ถึงกระนั้นก็เถอะ ถ้าหนังเราคนชอบทั่วโลก และคนอยากจะซื้อแบรนด์ไทย แต่เราไม่มีแบรนด์ไทยไปขายเขา มันก็ไม่ต่อยอดไปที่เศรษฐกิจอย่างพอสมควร ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีวิธี เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปดูโครงสร้างเศรษฐกิจเองทำยังไงให้มีแบรนด์ไทยเกิดขึ้นได้ และคุณก็ต้องต่อยอดไปสถาบันการเมืองอีก เพราะถ้าจุดจบแล้ว จุดจบของซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็คือประเทศไทยต้องมีศักยภาพความน่าเชื่อถือบนเวทีโลก แต่ถ้าสถาบันการเมืองของประเทศไทย เป็นสถาบันการเมืองที่ถูกปฏิวัติได้ทุกเมื่อ เป็นสถาบันที่อยู่ในโครงสร้างระบอบอุปถัมภ์เป็นสถาบันที่ครอบงำโดยผู้มีอิทธิพลบ้านใหญ่บิ๊กนายพลบิ๊กการเมืองบิ๊กนายทุน ถ้าสถาบันการเมืองของเราเป็นแบบนี้ เราจะสร้างความน่าเชื่อถือ กับชาวโลกได้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้าจะทำซอฟต์พาวเวอร์มันไม่ใช่ทำแค่ sector หนึ่งหรือส่วนหนึ่ง มันคือการทำประเทศทั้งประเทศ มันคือการ rebrand ประเทศทั้งประเทศ ให้ชาวโลกมองประเทศไทย และมีความเชื่อว่าประเทศไทยแม่งเจ๋ง แม่งเท่ แม่งน่าเชื่อถือ กูอยากจะซื้อ ไม่ว่ามึงจะขายอะไร กูอยากจะซื้อหมด ถ้าเราใช้เวลา 4 ปีและทำซอฟต์พาวเวอร์ประสบความสำเร็จ ผมว่าเราพร้อมที่จะประกาศศักดาเป็นมหาอำนาจระดับจักรวาลเลย ผมเคยทำวิดีโอ TikTok พูดว่าถ้าเราสามารถทำให้ทุกครอบครัวมี1ซอฟต์พาวเวอร์ได้ เราจะมีซอฟต์พาวเวอร์พอที่จะเป็นอภิมหาอำนาจระดับจักรวาล ถึงแม้ว่าเราทำได้2ซอฟต์พาวเวอร์มันก็จะเป็น1ซอฟต์พาวเวอร์มากกว่าญี่ปุ่นมี มากกว่าเกาหลีใต้มี มากกว่าอเมริกามี เพราะฉะนั้นตอบคำถามก็คือว่า 4 ปีมันเป็นไปไม่ได้ 40 หรือ 400 ปีก็เป็นไม่ได้ตราบใดที่เราเริ่มต้นก็เริ่มผิดแล้ว แต่ถ้าเราเริ่มต้นถูก 10 15 20 ปีอาจจะเป็นไปได้ เพราะดูตัวอย่างเกาหลีใต้ซอฟต์พาวเวอร์เขาทำมามันไม่ได้ใช้เวลาเป็น 50 ปี 100 ปี มันใช้เวลา 10 กว่าปี ที่ทำให้ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งสิ้นยุค 80 คล้ายๆกับประเทศไทย เป็นประเทศที่ครอบงำโดยทหาร สงครามเย็นสิ้นเป็นประเทศที่ครอบงำโดยทหาร เป็นประเทศที่ทำแค่ส่งออก ให้กับบริษัทนานาชาติ เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาในยุคของสงครามเย็น แต่พอมีการเปลี่ยนโลกสงครามเย็น จบลงไป เราวิวัฒนาการไปคนละทาง เกาหลีใต้วิวัฒนาการไปจนทุกวันนี้ ถือว่าเขาเป็นประเทศโลกที่หนึ่งประเทศพัฒนาไปแล้ว แต่ส่วนประเทศไทยเราวิวัฒนาการไปทางหนึ่ง ทุกวันนี้เรายังอยู่ในระบบสถานการเมืองที่ยังเป็นอะไรก็ไม่รู้ เศรษฐกิจก็ยังด้อยพัฒนาเหมือนเดิม ยังจะต้องเถียงกันอยู่ว่าค่าแรงขั้นต่ำจะต้องขึ้นให้เป็น 400 บาทนะเพราะฉะนั้นมันคนละบริบทกันเลย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันมีตัวอย่างที่ทำมาแล้วและประสบความสำเร็จแล้ว และผมเป็นคนเชื่อว่าคนไทยเราเนี่ยเราไม่แพ้ ประเทศไหน เพียงแต่ว่าวิสัยทัศน์ ของกลุ่มผู้นำเรา มันสู้วิสัยทัศน์ของกลุ่มผู้นำประเทศอื่นได้หรือไม่
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ